น้องชายเพิ่นมาตัดหญ้ามาให้สัตว์เลี้ยงเพิ่นนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังตัดอยู่นะครับ ก็ไปดูเลยนะ ผู้ตัดก็ตัดนะครับ ผู้กวาดก็กวาดเป็นกองไว้นะครับ ง่ายนะครับ วิธีการเกี่ยวหญ้าให้สัตว์เลี้ยงนะครับ ง่ายที่สุดนะ คือตัดวันหนึ่งก็ได้หลายเด้ครับ แม่บ้านก็เป็นคนกวาดนะครับ ส่วนพ่อบ้านมันก็เป็นคนตัดนะครับ หญ้าก็บ่มุ่นเด้ครับบ่คือก็เราใช้ใบตรงนะ ถ้าถ้าเป็นใบตรงนี่หญ้ามันสิมุ่นนั่นแหละครับ อืม นี่ใบมันเพิ่นแต่งมาเกี่ยวหญ้าโดยตรงนั่นแหละครับ อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ ตัดแล้วแล้วก็กวาดเป็นกองไว้นั่นสิแหละครับ คือถ้าเป็นกองแล้วก็ฮุบใส่รถไถเดินตามไปเลยแล้วบัดนี้ครับ นี่รถไถเดินตามนะเพิ่นก็เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เพิ่งเอาใส่เข่งนี่แหละครับแบกออกไปนะ วิธีการนะครับ ฮุบหญ้าใส่เข่ง ง่ายนะครับ ง่ายดีก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้โชคดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ